โอ้ครับ สวัสดีครับเนอวันนี้ โอ้วันนี้ได้นั่งเนอ วันนี้ดังไฟเยอะๆละ วันนี้จะแกงผักกาด ใส่ ดูกหมู นะครับ อันแรกนะครับ จะเนี่ยเหมือนกับผมก่อนนี่ ผมใช้น้ำมันพืชเด้อไม่ใช่น้ำมันพืชสมาเด้อน้ำมันหมู ไปซื้อกาดบ้านจำปองมา ขวดหนึ่งเนี่ยเต็มเพ่นะ ขวดเสาห้าบาทถูกอ๋อ เดี๋ยวผมจะคั่วนี่ก่อนเด้อคั่วจิ้นหมูก่อนที่อื่นจะคั่วก่อนนะ แล้วผมตำใส่น้ำพริกเนาะ เยอะหน่อยเนาะพอละน้ำมันหมู เอา นี่แหละมีหมูเนาะใส่เอี้ยนะใส่นักมันจะเสี่ยงนะ เดี๋ยวตาวเอากา พักอย่างเดียวเนาะ แต่เสียอย่างเดียวนะครับเนอะที่อื่นที่ไก่เนี่ยเปิ้นบอกผมว่าจะได้บอกเนาะดังละ เอาละ ขนเนาะ ขนให้มัน แห้งน้อยกันเนาะให้มันหอมนี่นะที่ผมย่างทุกวันเนี่ยนะ ที่อื่นจะเหมือนกับผมก่อนนี่ ผมใส่เรียบร้อยแล้วนะ ใส่อะไรให้มันสักกำหน่อยเดี๋ยวผมจะพริกพริกผมตำเรียบร้อยละนี่นะผมใจพริกแห้งเนอะเออ ตำละเรียบร้อยละ เดี๋ยวก็จะพอละเนอะเอาพริกคั่วตัวนี้มันจะฮือมีรสชาตินะโดคกนะ อ่าเดี๋ยวเนอะ เดี๋ยวจะยอกละวันวานลาบวันนี้แกงผัก กาดใส่ดูกหมู สุดยอด เนาะหอมแล้วนะ โอ้ มือถือไม่กินมาให้เนาะ หมอละดอก เออ ถ้าได้กี่ละเดี๋ยวเขาก็จะปอละนะเนี่ยคั่วละนี่นะ บางคนบางท่านบอกถามว่ารีวิวเนี่ยอาหารปลาพ่องกานี่ โอ้มันมาได้เนาะมันถูกแบนนะ ผมเคยแล้วปัดเฟซบุ๊กโดน ไปเดือนปลายเนี่ย โอ้ เนาะ มันยังปลำปเหลืออีเนาะ ก็นี่ผมจะเอาน้ำลำโคกเนาะใส่เนาะ น้ำลำโคกนี่มัน มันมีพริกมีเกลือมีผงนัวนี่เนาะบ้านเขาว่าผงนัว เนาะ ผงชูรสนะอยู่ดีหมดอ่ะเอา ล้างเรียบร้อยละเอาเดี๋ยวก่อนเด้อ มีลูกมือละเนี่ยคนเดียวเนี่ยเอาน้ำลำโคกใส่เนาะน้ำเดือดขนาดเนาะเอา เอาเดี๋ยวคนกุ้มคนเกี้ยเนาะ <laughs> จะล้ำเนาะ เดี๋ยวก่อนเนอะ สักจำลำโดผักกาดอ่ะบ่ใจน้อยๆเนี่ยบ่ใจผักกาดจ้อนน่ะเนอะผักกาดเนี่ยว่าผักกาดกวางอะไรอย่างเงี้ยนี่นะมาจากตำบลผาตั้งนะเปิ้นปลูกกันโอ้ละอ่อนแต่ก่อนนี่มันบ่ฮู้เนาะผักกาดจ้อนนี่เนาะเขาว่าจ้อนนี่นะเนาะแต่จริงประเดี๋ยวนี้เขาฮู้เยอะเด้ผักกวางตุ้งอีนะผักกวางตุ้งเก็บยอดพ่องอย่างพ่องนะแต่ละอ่อนฮื้อไปซื้อบอกว่าลาลาไปเก็บผักกาดจ้อนเฮ้ยปล่อยแม่จิมเด้อมันบ่ฮู้จักหรอกนะโอ้ละอ่อนประเดี๋ยวนี้เนาะมันต้องสอนเนาะจะลืมกำมาเก่ามาหลังมาเด้อผักกอมกอหอมเปิมเปอผักไผ่ใบหอมพวกนี้นะสอนมันจะไปเรื่องกำเก่านะมะเขือส้มอีกเนาะละอ่อนบ่ฮู้แล้วมะเขือส้มคือหยังประเดี๋ยวฮู้มะเขือเทศอีเนาะมาน้อยเนี่ยเฮามาน้อยเนาะเดี๋ยวนี้จะได้มาบวบบวบเหลี่ยมอีแน่ว่าดูละอ่อนมันบอกใครลืมกำหิดกำมาเกาเด้อมาเดี๋ยวผมเติมน้ำน้อยมันจะฮือมันม้อนน้อยเออคงจะอีละเนาะถ้านักล่ำเดี๋ยวน้ำตีพักกามก็จะออกแหมนะครับเดี๋ยวก็จะป๊อดเนี่ยผมจะตำอันนี้ก็มาแขวนใส่แหมน้อยนะที่อื่นใส่ก็ครับเด้อถ้าใส่มันหอมเด้อโอ้สุดยอดนะครับเดี๋ยวสักกำเนี่ยให้มันเดือดก่อนแล้วผมถึงจะเอาผักกาดเนี่ยลงลงให้สักจำลำเนี่ยบอกให้มันอันนี้กับยอบเกินไปเนาะถ้ายอบไปมันบ่ล้ำมันต้องกินกบขวบขวบขวบไปนะโอ้โหสุดยอดเด้อวันนี้เมนูวันนี้นะดังไฟเนี่ยถ้าดังแก๊สกินแก๊สมันก็เข้าเครื่องปรุงเขามันจะบ่ล้ำดังหลัวจีอ่ะถ้าเราเราอีจิหีดอีปออีแม่ปะเนี่ยมาเนาะเลี้ยงเขาใหญ่ปันอีเนาะมันต้องมีแก๊สบ่มีไฟฟ้าเนาะเออเดี๋ยวจะใส่ละเด้อน้ำบะเดือดอ่ะเดี๋ยวสักคำเด้อเอาเฮียเฮียเฮียเดี๋ยวขออนุญาตเด้อเล่นน้ำปานะก่อนเด้อเอาล่ะคนเดียวเด้อเออถ้าจะได้ได้ขอบคุณทุกท่านทุกคนตัวเนี่ยที่ตามหลามตัวจะฮือเนี่ยเมนูเนี่ยบัจใจอวดอย่างนะครับนะถ้าเนี่ยนี่เขาก็จะแลกเปลี่ยนเฮียนหู้กันเนาะว่าผมอยากกินอีนะที่อื่นเนี่ยเหมือนกับผมก็ <laughs> เขาเนี่ยไผว่าบ่ล้ำเขาว่าล้ำคนเดียวเพราะเขาเนี่ยคนเดียวกินคนเดียวเนาะ <laughs> ถ้าเลี้ยงแขกถ้าอย่าบอกได้ละก้านี่เนาะเออถ้าจะได้ก็ฝากเด้อมีอย่างตามนี้ที่เตียนก็เจอเลยนะนะเขาก็เหมือนพี่น้องเดียวกันเนาะเออจะไปด่าเด้ออีดูมันห้องเด้อ <laughs> ปีหนานนะบางคนว่าปีหนานพ่อง ลุงพ่องอาวพ่อง ปูพ่องนะบอกว่าอย่างละขออย่างเดียวจะไปว่ากันเนาะจะไปด่าเนาะมาติได้เนอะถ้ามีอะไรอย่างตี ลุงล่ำกำเกินกับอีปออีแม่ญาติพี่น้องนะขอสมาอภัยเต้ยนะเอาเดี๋ยวผมจะเอาอันนี้ใส่แล้วนะเนอะ จะเอาผักกาดใส่ละ บ่เกินห้านาทีได้กินแล้วเนอะเอามาอีกก่อนเนอะขอบคุณมากนะครับตีติดตามลำตัวกันเนอะจะไปลืมกันเนอะเด้อเด้อเด้อช่วงนี้เดือนมิถุนาละวันนี้วันไหว้ครูเนาะทั่วประเทศนะละอ่อนไหว้ครูศิษย์ ครูนะศิษย์ ที่มีครูอีนะเนาะเพิ่นว่านะเออแฮมขอฟังกันกำเนอบางท่านบางคนก็ถามว่าโอ้ฟังกำเมียงบ่ฮู้เลี้ยงอีเนาะผมก็เลยบอกว่าเออถ้าจะฮื้อไป ฟังภาษาไทยกลางก็ไปฮื้อที่ Facebook ดวงแก้วมีความรักเหมือนกันนะแต่ถ้าเป็นเพจเนี่ยผมบางครั้งก็ภาษากลางพ่อง นะครับบางครั้งก็เป็นเมียงเมียงเนี่ยโอ้กันง่ายเนาะมันถึงใจเนาะ โอ้มันสุดยอดนะเอามีก่อนเนอะขออนุญาตนะครับเนอะล่างขอน้อยก่อนขอเหลือมแห้งแล้วนะโอ้โห โอ้ น้ำย่อยก้นหม้อขาวมันถึงเหมาะเนาะเอาสวัสดีครับเดี๋ยวผมจะเอาผักกาดใส่หม้อกันเนอะครับขอบคุณครับวันนี้แกงผักกาดใส่ดูกหมูเนอะมาเนอะครับ